ฟนจ๋าฉันมาแล้วจ้าอยู่นี่แล้วนะ ขยับมาใกล้ๆ
เอาครับผมคุณผู้ชมฮะวันนี้ครับผมผมมีเซอร์ไพรส์พิเศษให้กับคุณผู้ชมนั่นเองนะครับผมต้องขอบอกเลยนะฮะเมื่อช่วงต้นรายการเนี่ยผมพูดถึงเกี่ยวกับบุคคลใน
แฟนจ๋า
Facebook ที่เราได้ลงรูปไปสองคนนั้นฮะเขาทะลุออกมาแล้วมานั่งอยู่ข้างๆผมแล้วครับผมไปกับช่วงนี้ครับช่วงแฟนโชเชียล
กี่ตัวเบเบ้ กี่ตัวปะละ แฟนโซเชียล กี่ตัวปะละลากี่ตัว
เอาละครับผมขอต้อนรับคุณน้องเปาวลีและคุณแม่นะครับผมสวัสดีครับผมโอ้
อ่าสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ประทานโทษนะฮะเมื่อกี้ตื่นเต้นไปสักนิดหนึ่งเราจะเรียกว่าคุณแม่
เรียกคุณน้องเลย
อ่าคุณแม่
จะบอกว่าคุณแม่แล้วคุณเปาน้องเปาเอาเอาเอายังไงดีเอาเรียกคุณน้องเปาเลยแล้วกันนะฮะอ่ะโอเคฮะสวัสดีครับอีกรอบนึงนะฮะ
คุณน้อง
สวัสดีค่
สวัสดีค่
ประทานโท
ะ
ะ
ษวันนี้ตรงนี้นะครับผมใส่เสื้อสีฟ้ามาด้วยตรงที่หน้าอกนะฮะทานโทษนะฮะ
ถูกต้องคุณพี่
Love Mom นะ
อ่
เ
ฮะโอ้โห
า
ออ
แปลว่ารักคุณแม่นั่นเองแปลภาษาไทยง่ายๆวันนี้ครับทั้งสองท่านมาทำอะไรกันครับวันนี้
ครับผม
วันนี้เรามีกิจกรรมวันแม่ค่ะ ก็มีถ่ายสกู๊ปที่ชั้นสามสาม
อืม ครับผม
ค่ะแล้วก็คิดว่าเสร็จเสร็จจากข้างบนแล้ว มาเซอร์ไพรส์พี่ๆดีกว่า
โอ้
อ๋อ
อ่า
ถือว่าถือว่าเป็นเป็นโอกาสดีนะเพราะว่าน้องเขานี่งานชุกมากเลย
มาเที่ยวมาเที่ยว
ถือว่าเป็นเกลียบอย่างยิ่ง
ฮะ
ครับผม
งาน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 ชุกนี่คือฝนหรืออะไรอยู่
ใช่ครับฝนตกนะบ้าหรือเปล่าไม่ใช่งานเยอะไงครับ
งานเอ อ งาน
งาน
แหม
งาน
เยอะ
มีโอกาสดีได้เข้ามานั่งคุยกันแล้วคุณแม่ครับเป็นไงครับเมื่อกี้ถ่ายสกู๊ปเรียบร้อยไหมครับ
ใช่
เรียบร้อยค่ะ
อ่าได้บอกรักคุณลูกยังไงครับผม
ก็ เอ่อไงอะ
เออ
<laughs> เขิน
สั้นๆนะฮะ
กอดกอด
เขิน
คุณแม่ตื่น
ไปแล้ว
เขินเขิน
เต้นคุณแม่ตื่นเต้น
สั้นๆนะฮะอ๋อรักรักลูกเปาค่ะอ่าผมแก้ให้เลยจบเลย
เขิน อ่า
ใช
อ่ะน้อง่เปาฮะเป็นไงบ้างเมื่อกี้ถ่าย
เมื่อเมื่อสักครู่ก็วันนี้เป็นวันแม่ใช่ไหมคะก็แม่จะเป็นเขาเรียกว่าเป็นนางเอกของวัน
อ่
โอ้
นี้อ่าเขาก็จะมีแบบว่าให้ให้แม่คอยเผาลูก
า
อ้าว
แม่คอยเผาลูกนั่นเองนะฮะ
มาเผากันอีก
คอย ว่าเป็นยังไงบ้างอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็แสดงความรักกันให้เขาเรียกว่าเป็นเป็นตัวอย่างของแฟนๆที่อยู่ทางบ้าน
ครับผม
อืม
ว่าสามารถแสดงความรักได้แบบไหนบ้างอะไรเงี้ยค่ะ
อ๋อโหมากมายเลยนะเล่าเล่าเล่าให้เล่าเล่าเล่าถึงความผูกพันสักนิดนึงดีกว่า
อ๋อ อ่ะ
ค่ะก็สำหรับความผูกพันสำหรับเปากับคุณแม่นะคะก็ สังเกตได้ว่าตั้งแต่ตั้งแต่เล็กจนโตจนทำงานทุกวันนี้เวลาไปไหนก็ทุกคนก็จะเจอเปากับแม่ตลอดเวลาใช่ไหม
ครับ ครับ
อืม
คะก็ แม่เป็นทุกอย่างเลยเนาะแบบเป็นทั้งครูคนแรกที่ที่สอนเกี่ยวกับร้องเพลงด้วย
ครับ อืม
อืม
นะคะแล้วก็เป็น
อืมโหสุดยอด
เป็นเพื่อนเป็นทั้งคุณแม่ที่คอยแนะนำสิ่งต่างๆอะไรเงี้ยค่ะ
ครับผม
อืมไม่ใช่อะไรนะฮะที่เห็นว่าไปกับคุณแม่ทุกวันรู้ไหมทำไมครับผม
ทำไมครับ
ทำไมคะ
น้องเปาขี่หลังคุณแม่ครับผม
เฮ้ย
<laughs> ไม่ใช่ละ
ไม่ใช่นะไม่ใช่นะ
เอ้ยเราถามน้องเปาแล้วคราวนี้ถามคุณแม่บ้างดีกว่าว่าคุณแม่สนิทกับน้องเปามากน้อยแค่ไหนครับ
ไม่ใช่
ก็อยู่ด้วยกันตลอดเลย
ครับผม
นอกจากว่าเปาไปโรงเรียน
อ๋อแค่เวลานั้นเวลาเดียว
<laughs> แม่ไม่ได้ไปด้วย
แล้วลูกสาวคนนี้เป็นยังไงบ้างฮะดื้อไหมมีแบบ moment แบบดื้อแบบงอแงไหม
ไม่ค่อยดื้อนะอ่า
อ่า
ไม่ไม่แต่ว่าไม่ค่อย
แต่ว่า
เออ
ดื้อนะไม่ค่อยดื้อนะ
คุณแม่อย่ากัดฟันสิเออ
กัดฟันเหรอ
ไม่ไม่ค่อยดื้อค่ะไม่ค่อย
อ๋อ
ครับผม
ดื้อแล้วก็ ว่า พอพอซ่อนได้
พอสอนได้พอสอนได้
อืม ได้ นะครับผมพอสอนได้คุณแม่ตื่นเต้นเมื่อกี้น้องเปาแอบบอกแล้วนะครับ
เออ
อ่า
คุณแม่เนี่ยคุณแม่ออกกล้องไม่เก่งเลย
ใช่
อืม
อยู่บ้านเก่งกับพ่อมากเลย
ดูมือมือแม่เย็นนะ
มือแม่เย็นมือแม่เย็นนะ
มือเย็น
นึกนึกว่าแม่
ฮะอันนี้
เออ
จับแล้วก็ฟาด
อันนี้แม่คุณแม่มีเรื่องเล่าเกี่ยวกับความดื้อของน้องเปาไหมฮะ
อืม
เด็กๆอะไรประมาณเนี้ย
ไม่ค่อยดื้อนะคะแต่สนมากกว่า
อ๋อซนยังไง
อืม
จะจะเป็นคนสน
ฮะคุณแม่ยังไงวะซนจนเราปวดหัวเลยเอาที่แบบซนจนเราปวดหัวเลยฮะ
สนสนมากค่ะก็คือ ตอนนี้จะมีเนี่ยที่ที่ตรงหน้าเนี่ยนะตอนเล็กๆอ่ะจะ
ครับ
ครับผม
มีแบบว่ารอยแผลเป็น
อ
อืม
คือเวลาวิ่งเนี่ยจะวิ่งแบบ
ืม
เหมือนเหมือนเหาะได้อ่ะ
อ๋อความไวสูงความไวสูง
อ๋อรีบ คิดว่าตัวเองเร็วนั่นเอง
วิ่งขาลอยอ่ะ
ใช่แล้วแล้วก็ลื่นเอาหน้า
อืม
ถลายไปกับกับพื้น
คือหน้าถ้าเกิดแบบว่า
ร้องไหมฮะฟาดไปร้องร้องเลยว้า
ร้องสิคะร้อง
อืม
ขี้แงแต่เด็ก
อุ้ย
เออ
เลย
ตายละ ก็มีแผลตามตัว
เออ
ใช่
เต็มไปหมด
โอ
เยอะเยอะมาก
ตั้งแต่ใบห้น้าอะไรเงี้ยค่ะก็ก็จะมีรอยขีดรอยอะไรก็ตอน
อ๋อเด็กๆ
อืม
เด็กๆทำโมนแล้วก็
ซน อืม
ชอบปีนเขาเรียกว่ามันจะมีอะไรนะ ดินอะก้อนหินที่
อืม
อ่ะ
เป็นเขาทำไว้สูงๆ
อ่า
ครับ
เนี่ยค่ะแล้วก็ปีนไปแล้วทีนี้เราก็พลาดหน้าก็ทั้งไหลแบบว่า
โอ้ย
โอ้
ดินลูกรังอะไรเงี้ย
นี่น้องเปานี่หน้าหน้าคนนะฮะไม่ไม่ใช่ปูนซีเมนต์นะ
ดีนะ เออ เออนี่ถือว่าสุดยอดมากนะฮะเพราะยังตอน
เออ
ค่ะ
นี้น้องก็ยังสวยอยู่ถือว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยนะฮะแล้วถามน้องเปาดีกว่าคุณแม่ตอนดุไหมฮะ
อืม อ่า
ดุ
ก็ ดุเฉพาะเรื่องที่เรา เอ่อเราดื้อหรือเราทำผิดอะไรเงี้ย
อื
อืมเรื่องที่ไม่
ค่ะ
ม
ควรใช่ไหมฮะอ่า
ใช่ค่ะก็ก็จะคอยบอกคอยเตือนตลอดเวลาทั้งวัน
อืม แล้วมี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 เรื่องไหนที่ทำให้คุณแม่แล้วแบบว่าคุณแม่ต้องดุสุดๆเลยมีไหม
เรื่อง ก็เรื่องซนเนี่ยค่ะเรื่องซนเรื่องกินเรื่อง
อืม
ฮะเรื่องกิน
อะไรเงี้ย
เรื่องกินเดี๋ยวเดี๋ยวเรื่องกินด้วยเดี๋ยวเดี๋ยวเรื่องกินยังไงครับน้องเปาเรื่องกิน
เดี๋ยว เอ๊ะเรื่องกิน
อ่าเรื่องกินนี่คือยังไงฮะ
เรื่องกินยังไงยังไง
เรื่องกินคือเป็นคนชอบกินอะไรเงี้ย
อ่ะ
เออ
ค่ะแล้วคือทำงานหนักจนบางครั้งเราก็ลืมกิน
โอ
อ๋
้
แต่พอใช่ลืมกิน
อเรื่องลืมกิน
แต่พอนึกขึ้น
บ้าง
ครับผม
มาได้ก็จะกิน
แต่พอนึกได้ก็กินทั้งวันแล้วกินแบบ
อ่า
ไม่หยุด
ไม่ไม่สมไม่สมดุลอ่ะ
อ๋อไม่
เออ
เออใช่
สมดุล
กินแบบเต็มที่ไงนั่นเหนื่อยไงพอเราลืมตัวไงพอกินพอถึงมาสตาร์ทเครื่องปุ๊บติด
ใช่
เอาเลยครับแต่
ใช่
สตาร์ททั้งวันครับผม
แต่มันอาจทำให้เราไม่สบายก็ได้ไงคุณพี่กินอ่
ใช่ ใช
อืมอ่าแล้วแล้วที่ผ่านมานี่มีกิจกรรมที่ทำร่วมกันบ่อยๆไหมครับ
ย่างนี้
ก็มีทุกกิจกรรมเลยค่ะไม่ว่าจะอยู่บ้านก็ทำกับข้าวก็ให้คุณ
อืม
อืม
แม่ คอยสอนอะไรเงี้ย
อ
ครับผม
ค่ะแล้วก็ไปดูชอบชอบทำกับข้าวอยู่แล้ว
ืม
ครับ
แม่ก็จะสอนว่านี่ทำยังไงขั้นตอนอะไรบ้างอะไรเงี้ยค่ะไม่ห่วงสูตรสอนเต็มที่ค่ะ
อืม ไม่หวงสูตรนั่นเองนะอย่างถ้าถ้าเราเห็นติดตามน้องเปาทาง Instagram หรือ Facebook เนี่ยก็จะเห็นเวลาน้องเปาไปเที่ยวอะไรก็จะถ่ายรูปคุณแม่บ้างอยู่ด้วยกันคือ
อืม
ไปด้วย
<laughs> ไป
ส่วนใหญ่เป็นครอบครัวนะ
กัน
เที่ยวเล่นกีฬา
ฮะ
ไปงานอะไรเงี้ยค่ะด้วยกัน
อืมแล้วแล้วเป็นไงความประทับใจที่มีต่อคุณแม่
ก็ประทับใจที่อ่าทุกวันนี้ตั้งแต่เล็กจนโตก็ยังมีแม่คอยอยู่เคียงข้างค่ะแล้วก็แม่เป็นทุกอย่างเลยนะ
อืม
<laughs> เป็น
อืม
เปรียบได้เป็นแบบซุปเปอร์ฮีโร่อะเออคอยปกป้องคอยเตือนคอยอะไรให้ให้เราเหมือนแบบได้เห็นตัวเองว่าอันไหนที่เราไม่ดีแม่ก็จะบอกแล้วก็คอยเขาเรียกว่าคอยเตือนไว้อ่าถ้าเกิดเราพลาดก็
อืม อืมแล้ว ฮะ
ช่วยสอน
อืมแล้วคุณแม่ครับมีความประทับใจกับน้องเปายังไงบ้างฮะ
อ่า
ก็น้องเปาก็คือไม่ไม่ดื้ออะค่ะแต่ว่าแม่ก็ต้องสอนตลอดเวลา
อ่
ครับ
รู้รู้ว่าไม่ดื้อแต่ก็ต้องสอนค่ะเพราะว่าไม่
า
อืม
อยากให้ไม่อยากให้พลาดเยอะ
อืม
ครับ
คนเราก็ต้องมันมันพลาดอยู่แล้วแต่ว่าไม่อยากให้พลาดเยอะ
ครับผม
แม่ก็จะคอยดูคอยเตือนคอยบอกตลอดเวลา
อืม อืม อืม
อะไรครับที่ทำให้คุณแม่ห่วงน้องเปามากที่สุดห่วงกันและกันมากที่สุด
อืมห่วงเรื่องนี่แหละสุขภาพเพราะว่าน้องเปาคือทำงานแบบคนเดียวเลยอ่ะ
อืม
ครับ
ครับอืม
อ่าแม่ก็ใช่ค่ะ
ลุยเดียว
อืมลุยงานเยอะแล้วน้องป่านล่ะครับมีห่วงอะไรคุณแม่บ้าง
คือที่ที่แม่บอกมาว่าห่วงสุขภาพตัวเองก็ก็ห่วงสุขภาพแม่ด้วยเพราะว่า
อืม
อืม
เวลาไม่ว่าจะไปทำงานตั้งแต่เช้าจนดึกแม่ก็จะไม่หลับไม่นอนจะอยู่เป็น
อ๋
อืม
เพื่อนจะเหนื่อยเป็นเพื่อนเงี้ยค่ะก็
อ
อืม
ครับ
เอ่อก็เคยเคยบอกว่าแม่ไปนอนก็ได้ในช่วงที่แบบเราทำงานอะไรเงี้ยค่ะแม่ก็บอกว่าไม่เป็นไรแม่อยากเหนื่อยด้วยอ่าอยากอยู่ด้วย
อืม อ๋อ
อืม
กันอะไรเงี้ย
นะฮะก็วันนี้ก็เรามีประเด็นใน Facebook ด้วยแล้วเราอยากจะถามน้องเปาด้วยนะฮะ
ค่ะ
วันนี้ครับในเมื่อนะเห็นว่าเป็นวันแม่ด้วยเกี่ยวกับวันแม่ปุ๊บอยากบอกอะไรคุณแม่ของเราบ้าง
อ่า ใช่
ก็อันดับแรกเลยอยากบอกว่ารักแม่มากๆ
อ
อันนี้แม่รู้อยู่แล้ว
ืม
<laughs> รักแม่มากๆแล้วก็อยากให้แม่แบบดูแลสุขภาพตัวเองอ่า
อืม
แล้วก็เอ่อไม่ได้รักแม่เฉพาะแค่วันแม่
ครับ
ค่ะรักแม่มากๆอุ้ยจุ๊บ
อืม นี่แหละที่อยากเห็นนี่แหละนี่นะสุดยอดมากเลย
โอ้
ไม่รู้จะพูดอะไร
ฮะโอ้โหนี่นะและคุณแม่ครับรู้สึกไงบ้างครับที่น้องเปาเป็นเด็กดีแบบนี้
ก็ภูมิใจค่ะภูมิใจที่เอ่อเลี้ยงแล้วคนจะชมว่าเออแม่เลี้ยงยังไงนิสัยดี
อ๋อ
<laughs> ก็จะภูมิใจ
ครับผม
อืมนี่น้องเปาดีนะหอมคุณแม่ได้นี่ผมกลับไปหอมแม่ผมนี่โดนโดนตบหัวนะทะลึ่ง
ครับ อ่า
ใช่แม่ผมไม่ยอมคุณแม่
เขินเหรอ
นี่
เขินคุณแม่
อ๋อเขิน
คุณคุณกี้เขารู้ทริคแล้วว่าจะขอตังค์คุณแม่ไงให้ได้
เขิน ฮะ อ่าเอาผมหอมกัน
อ่ะ
อ่ะเข้าไปหอม
นะ บ้าหรือเปล่าไม่ใช่นะฮะอ่ะเราพูดถึงเรื่องกิจกรรมกันสักนิดนึ
ค่ะ
<laughs> อ่ะ
งดีกว่าครับผม Bike for Mom ปั่นเพื่อ
ค่ะ
ถูกต้องคุณกี้
แม่นะครับผมนะก็ต้องหมอบอกว่าน้องเปาเนี่ยได้มีส่วนร่วมกับตรงนี้ด้วย
ใช่ค่ะ ค่ะ
ได้ร้องเพลงกันด้วยใช่ไหมครับผม
ใช่ค่ะก็เป็นเพลงเอ่อเทิดพระเกียรตินะคะก็จะ
อ่า
ครับผม
เป็นเอ่อมีเปามีพี่กันมีพี่เบิร์ด
ครับ
อืม
ธงชัยมีในศิลปินในค่ายเราก็จะมีพี่หญิงลีพี่ไผ่พี่พีเสดิร์ด้
ผม ครับ โอ
ค่ะแล้วก็อีกมากมายเลยที่ร้องเพลงนี้เพราะว่าเอ่อศิลปินที่ร้องเพลงนี้เนี่ยเคยได้รับรางวัลลูกกตัญญูมาเมื่อ
อืม อืม อ๋
โอ
ปีที่แล้ว
้
ออ่า
ใช่ค่ะก็เลยได้รับเลือกมาร้องเพลงนี้ร่วมกันค่ะ
อืมรู้สึกไงบ้างฮะได้ได้ร้องเพลงนี้
ครับ
ก็ตอนแรกเลยที่เขาบอกว่าปอจะได้ไปร่วมร้องเพลงนี้กับพี่ๆศิลปินนะคะก็รู้สึกดีใจแล้วก็เป็นเกียรติมากๆนะแล้วก็
ครับผม อืม
พอได้อ่านเนื้อเพลงทั้งหมดเนี่ยเรารู้สึกแบบเราร้องไปน้ำตาคลอ
อืม
เพราะว่าเราเห็นพระราชกรณียกิจของพระราชินีเรา
อืม อืม
ค่ะก็เห็นจากเล่าเรื่องจากบทเพลงนี้ได้ชัดเจนมากอยากให้แฟนๆได้ฟังกัน
อืม
อืมคือถ่ายทอดอารมณ์ความรู้สึกออกมาเป็นบทเพลงใช่
แน่นอน
ใช่ค่ะทุกพระราชกรณียกิจที่พระองค์ท่านได้ทรงทำไว้ค่ะก็อยู่ในบทเพลงนี้เลย
ไหมฮะ ครับผม ครับผมอ่ะงั้นเราถามเรื่องกิจกรรมนิดนึงวันที่สิบหกใช่ไหม
อืม ครับผม น้อง
ค่ะ
อ่า
น้องน้องเปานี่ปั่นจักรยานด้วยไหมครับ
ปั่นจักรยานโอ้ชอบ
ปั่นจักรยานเสร็จแล้วทำอะไรต่อ
ค่ะก็ปั่นจักรยานเสร็จแล้วก็จะมีไปร่วมร้องเพลง
อ่
อ๋อไปร้องเพ
กับ
า
ลงด้วยนะฮะวันที่
พี่ๆศิลปิน
สิบหก สิงหาคมนะ
ใช่
ครับผม
ที่ไหนครับน้องเปา
ที่สนามเสือป่านะคะแล้วก็จะมีไม่ใช่แค่เปาคนเดียว
อ๋อ ครับผม
ครับผม
มีพี่ตั๊กแตนชลดา
โอ
ครับ
้
อ่าพี่รัชนกศรีโลพันธ์แล้วก็อีกหลายค่ายไปรวมกัน
อ่า อ๋อวันนั้นรับรองว่านอกจากจะได้ความดีด้วยได้ความสนุกด้วยด้วยกันนะฮะแล้วให้น้องเปาเชิญชวนเลยดีกว่าฮะ
ครับผม อ่า
ได้ค่ะก็ฝากแฟนๆนะคะไปร่วมกันนะคะปั่นเพื่อแม่นะคะ Bike for Mom ค่ะวันที่ สิบหก สิงหาคมนี้นะคะที่สนามเสือป่านะคะแล้วก็อย่าลืมนะคะปั่นจักรยานเสร็จแล้วก็ไปชมคอนเสิร์ตเทิดพระเกียรติเพื่อแม่กันในวันที่ สิบหก นี้นะคะก็ ไปร่วมเทิดพระเกียรติด้วยกันเนาะพร้อมกันค่ะ
ครับผม อ่าแน่นอนนะใครที่ปั่นจักรยานเสร็จแล้วนะฮะอย่าลืมล็อกล้อจักรยานไว้ดีๆนะครับผมไม่งั้นเดี๋ยวผมจะไปไถออกมาไปขายให้หมดเลยนะฮะ
อ่า เออเดี๋ยวหายเดี๋ยวหาย คุณ
พี่เอง
ไม่ใช่
อัน
ใช่ไหม
ใช่ครับผม
อันอันนี้คุณแม่ไปด้วยป่ะครับ
ไป
ในวัน
คุณแม
ด้วย
ที่สิบหก
่ไปค่ะ
ไปใช่ไหมฮะ
อืมก็เดี๋ยวให้คุณแม่นั่งเป็นแบบว่ารถข้างๆปั่นไป
กี้กี้เดี๋ยวเราไป
<laughs> ใส่คายอ่ะ
ไปทำอะไรครับ
เราไปด้วยให้แม่ขับแล้วเราซ้อน
เลวจริงๆไอ้บ้า
เป็นเป็น
วันแม่โอ้โห
เป็นจักรยานจริงๆแต่ว่าสามล้ออย่างเงี้ย
เออนะฮะอ่ะ
เออใช่พี่ แทนที่เราจะปั่นนะให้แม่ปั่น
เออ
อ่า
เราซ้อน
ดีมากเลย
อ่าครับผมอันนี้ก็เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับ Bike for Mom เนาะ
อ่ะ
ค่ะ
เอาเรื่องพูดถึงเรื่องงานน้องปาบ้างดีกว่าครับเป็นไงบ้างครับช่วงนี้มีงานอะไรบ้าง
ค่ะ ช่วงนี้ก็งานเรื่อยๆค่ะมีทั้งงานโชว์ตัวเนาะงานร้องเพลงด้วยค่ะแล้วก็มี
ครับผม อืม
ละครเพิ่งเปิดกืล้องไปได้สองวัน
อ ม อ่าฮะ
ครับผม
ค่ะสงครามเพลงช่องสาม
ครับผม
เป็นไงได้ข่าวว่าเล่นน้องน้องเต๋าภูนศิลป์ด้วยนี่คือเราเล่นคู่กันเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะคู่กัน้ก็
โอ
ในเรื่องนี้จะคู่กันแล้วก็จะอยู่คนละค่ายกัน
อ
อ๋
อ่าค่ายสอง
ืม
อ
ค่ายนี้จะไม่ถูกกันแต่ว่าเราเนี่ยกับเต๋าภูสิงห์เนี่ยจะเขาเรียกว่าจะชอบการแอบรักกันโดยที่มันเป็นรักต้องห้าม
อ๋อ อืม
ครับผม ฝากละครให้แฟนๆนิดนึงดีกว่าเผื่อ on air อะไรยังไงแฟนๆจะได้รู้
ค่ะก็ฝากแฟนๆด้วยแล้วกันนะคะสำหรับละครสงครามเพลงช่องสามนะคะก็น่าจะประมาณต้นปีหน้า
อ
อ่ะ
จะได้ชมกัน
ได้ได้ชืมกันแน่นอน
มไม่นานนะถือว่าเวลาไม่
ฝากติดตาม
แป๊บเดียวแป๊บเดียว
นานนะจริงๆ
ใช่ใช้เวลาใช้เวลานิดหน่อยเนาะในการถ่ายทำ
อีกไม่นานแล้วนะได้ชมแน่นอน เออเพราะว่าเพราะว่ามีการร้องเพลงด้วยโอ้มีร้องเพลงด้วย
ร้องเพลงแน่นอนค่ะ มีระเบิดภูเขาเผากระท่อม
อ๋อนั่นแหละครับผม
ฮะ
อ่า
อย่างที่เราบอกกันไว้นะครับผม
<laughs> เอ๊ะ แล้วถ้าขอถามน้องเปาหน่อยอันนี้ส่วนตัวพี่อยากรู้ว่ากระแสซีรีส์ที่ออกมา
ค่ะ ค่ะ อ่า
เป็นยังไงบ้าง
ซีรีส์
<laughs> มิ้นท์กับมิว
อ่ามิกามิวใช่เป็นยังไงบ้าง
มิ้นท์กับมิว ก็
หลังจากที่ผ่านไป
ก็สำหรับตัวละครเข็มละกันเพราะว่าเปา
ครับผม
อืม
เล่นเป็นสองตัวเนาะ
ครับ
อ่า
ละครเข็มก็แฟนๆก็จะให้การตอบรับแบบว่า
ผม
คุณครูเข็มนี่ไม่น่าคู่กับพี่ฮัทเลยอะไร
อ
เออ
เงี้ยเพราะว่าแฟนๆอยากจะให้คู่กับพี่มิวมากกว่าอ่า
ืม อ๋อ
อ๋อ
ใช่แล้วเหมือนเข็มไปเป็นเขาเรียกว่าเป็นเป็นก้างขวางคอ
มารหัวใจ
มารหัวใจ
เออ
เออ
ใช่ค่ะก็มีแบบว่าแอบแอบไม่ชอบเข็มอะไรอย่างนี้
คือผมต้องบอกอย่างนี้นะผมได้ดูด้วย
เออ
ได้ดูน้องเปาคือเป็นสองบทบาทที่แบบมีตอนยิ่งตอนหลังนี่มีการโทรคุยกันระหว่างพี่น้องกันโอ้โหคนหนึงเป็นกระเทย
ใช
เออ
อีกคนหนึงเป็นผู้ห่ญิงคือแบบโอ้โหน้องก็สุดยอดมากแล้วคุณแม่ได้ดูไหมฮะ
เออเป็น
ดูค่ะ
เป็นไงบ้างแม่คุณแม่ยิ้มมีความ
ยังไงบ้างคุณแม่ รู้สึกไง
แม่ชอบขวดมากแม่ชอบตอนที่เป็นขวด
สุขเหรอลูก
ใช่
อ๋อชอบชอบเป็นขวดแม่ไม่คิดว่านี่สรุปแล้วลูกเราเป็นผู้หญิงหรือเป็นกระเทยหรือเปล่าอะไรอย่างงี้ป่ะแม่
ใช่ค่ะ <laughs>
คือตอนหลังๆนี่แบบว่าอยากเป็น
ชอบ
เออ
อยากเป็นกระเทย
อยากเป็นกระเทยแล้ว
เออ
เอ๊ะหรือว่าน้องเปาเป็นกระเทยเอ๊ะยังไงเนี่ยเพราะตอนเด็กเล่น
เออยังไง
จริง
เล่นเล่นเหมือนผู้ชายด้วยนะ
ค่
เออ
ปีนคงปีนเขาอะไรอย่างงี้ด้วยนะอ่าฮะเอาวันนี้ก็เป็นเรื่องราวที่เรามาคุยกันนะฮะคุณผู้ชมฮะ
ะ
ครับผม
นี่แหละครับความรักที่คุณลูกศิลปินมีต่อคุณแม่นั่นเองนะครับผมยังไงก็เดี๋ยวลองติดตามวันที่
ครับผม
สิบสอง สิงหากันดูรวมไปถึงวันที่ สิบหก สิงหาคมด้วยนะครับผมกับกิจกรรม Bike for Mom เจอกันแน่นอนครับผม
ไปไปชมน้องเปาร้องเพลงได้นะครับผม
ถูกต้องนะครับวันนี้ก็ยินดีมากๆกันนะที่เป็นแขกเซอร์ไพรส์สำหรับรายการแฟนจ๋าของเรานะฮะขอบคุณคุณแม่และน้องเปามากคร
ขอบคุณค่
ขอบคุณมากครั
ับ
ะขอบคุณค่ะขอบคุณ
บน้องเปาคุณแม่ครับ
เอาละครับผมเดี๋ยวช่วงนี้พักกันสักครู่เดี๋ยวเจอกันใหม่ช่วงหน้าครับ
ค่ะ
แฟนจ๋าฉันมาแล้วจ้ะอยู่นี่แล้วนะ ขยับมาใกล้ๆแฟน